ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรตินักข่าวและเด็กๆผู้มีความฝันอย่างเปี่ยมล้นทุกท่านนะครับเข้าสู่งานแถลงข่าวรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปีที่ 3 ครับคุณเจมส์เรืองศักดิ์รอยชูศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
คุณเด ดาวิเดโดริโก้ครับ
สวัสดีครับ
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 รู้สึกผมตัวสูงขึ้นมาขนาดใจเลยนะ
ตัวสูงขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ตัวสูงเลยนะดูสูงเลยใช่ไหมครับเทรนเนอร์คนที่
ครับผม
3เป็นอดีตหัวหน้าแก๊งเด็กแสบของแก๊งแฟนฉันครับพบกับเขาเลยครับคุณแจ็คแฟนฉัน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ทุกคนเนี่ยรู้จักแต่คุณแจ็คแฟนฉันแจ็คแฟนฉันไม่เคยรู้เลยนะครับเขามีชื่อที่เพราะพริ้งมากๆนะครับเขาชื่อจริงว่าเฉลิมพลทิคำพรธีระวงศ์
ครับ ธีรวงศ์ครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห เพราะพริ้งมาก
แต่ทุกวันนี้ก็มีคนนะแบบ
นะ ครับ
พูดชื่อผมชื่อเล่นใหม่ เดินไปตลาดนัดอะไรเงี้ยเขาเรียกผมแจ็คแม่ ผมก็งงเอ๊ะด่าผมหรือเปล่าแจ็คแม่ครับคือมากับแม่ไม่ตลกก็โทษครับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยว ถามนิดหนึ่ง คุณสมจิตจงจอหอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับ คงจะจำท่านี้ของเขาได้ดีนะครับเด็กๆทุกคนเนี่ยเอาไปทำกันเกิดเมืองเลยนะครับ คุณเชน Nice to meet you ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห คุณอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาขอเสียงคนน่ารักรอบหนึ่งแล้ว โอ้โห เต็มฮอครับ
ทุกคนก็รู้จักแต่คุณเชนคุณเชนเนี่ยบอกชื่อจริงสักคนไหม
ครับผมเชนนะครับ ชื่อจริงว่าธนาลิมปยาระยะครับผม
โอเค มาพบกับซูเปอร์เทรนเนอร์อารมณ์ดีอีกคนหนึ่งนะครับเขาเป็นหนุ่มสุดฮา มีเสน่ห์ล่าเริงมากๆนะครับท่าทางกวนที่สุดเลยนะครับคุณอ๊อกีรติเทพทันครับ
ให้มันเป็นสีชมพู ทำให้หัวใจของเราได้รู้อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทั้งสองครับสวัสดีแฟนคลับเอาด้วยครับสวัสดีครับขอเสียงหน่อยแล้ว ก็วันนี้ก็คอนเสิร์ตของเรานะครับก็จะ
พี่อ๋อครับ
อ๋
ทางนี้ครับ
อครับ
ครับ
พี่เอ๋สวัสดีครับผม
ไม่ใช่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ทางนี้ครับ
นี่วันนี้ไม่ได้ให้มาเป็นศิลปินนะวันนี้เนี่ยจะให้มาเป็น แบบฉบับที่ดีให้กับน้องๆ
คนอารมณ์ดีเนี่ยก็จะมีมุมมองโลกที่เป็นในมุมอีกมิติหนึ่งก็คือจะดีขึ้น
ถูกต้องถูกว่าความสุดยอดของเขาเลยดีไหมครับ
ครับ
คุณนีโน่ครับเมธานีบูรณศิริ
ขอเสียงกรี๊ดให้พี่โน่หน่อยแล้ว
โอ้โหกรี๊ดจริงๆเลยเนี่ย
เป็นไงฮะ
ผมชอบครับน่ารักมากเลยกรี๊ดมาแต่เวลามาคุยกับผมเรียกผมลุงนี่สิผมรู้สึกยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีใคร ผมว่านั่นขั้นกรุณาแล้วนะ
กรุณาแล้วนะครับ
ปกติเนี่ยมันควรจะเป็นคุณตาหรือว่าคุณปู่
พอยังครับยังไม่ถึงครับพี่เอ๋ครับยังครับยังครับอีกนานครับอีกนานโอ้ยความพร้อมก็คงจะต้องพร้อมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมีการติดต่อเข้ามาหลายเดือนแล้วแต่ว่าก็ต้องดูอยู่ว่ามันมีหลายๆอย่างนะครับที่ผมว่าในเทรนเนอร์ทั้งหมดที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ละคนถนัดคนละด้าน
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการ train น้องๆเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ต้องดูแหละครับว่าใครจะหาทางออกให้น้องๆได้ในแนวไหน และเราเองก็ยังไม่รู้ว่าน้องๆที่จะ ให้พวกเราเป็นคนดูแลเนี่ยนะครับเป็นคนเป็นเทรนเนอร์ให้เนี่ย
จะเป็นใครด้วย
จะเป็นใครเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูบุคลิกลักษณะของเด็กแต่ละคนอีกว่าเราจะ train เขายังไง นะครับวิถีทางในการที่แต่ละคนจะหาเขาเรียกว่าอะไรจุดเด่นของน้องๆมันอยู่ตรงไหนไอ้ตรงนี้แหละครับมันคือความสนุกที่พวกเรามายืนกันอยู่ตรงนี้ด้วยกันทั้งหมด
แล้วผมว่าน่าสนใจในซีซั่นนี้ครับเนื่องจากว่าแต่ละคนไม่มีลูกเลยนะฮะยกเว้นพี่สมจิตครับ นะฮะเพราะ
<laughs> ใช่ไหมครับใช่ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เรื่องราวของเด็กผู้ชายทั้งหมดกับเด็กๆผมว่าน่าติดตามครับ
ใช่เพราะพี่สมจิตเป็นคนเดียวที่มีลูก
ครับ
ครับ
แล้วอีก <laughs> ผมไม่ได้ว่าพี่โน่
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับครับผมครับครับ
ครับแต่เขาพี่สมจิตเขามีลูกแล้วจริงเขาแต่งงานแล้วเขามีลูกครับผม
ครับครับผมครับผม
พี่ติดขัดอะไรไหมครับ
ปกติเป็นคนรักเด็กหรือว่าแบบ แบบว่าเข้ากับเด็กได้ดีอะไรกันขนาดไห้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ ย
อืมครับ
ผมก็ ไม่รู้ว่าสำหรับผมนะผมอยู่กับเด็กได้ทั้งวัน
ประเดี๋ยว ครับ
ครับ
ผมเล่นกับเด็กได้ทั้งวัน
ครับ
ครับสำหรับผมนี่ผมอยากมีน้องสาว เพราะว่าเป็นลูกคนสุดท้อง
อ๋อแต่ตอนนี้มีพี่สาวแล้ว
มีพี่ ผมว่าแล้วว่าพี่โน่ต้องเล่น
ครับครับ
ครับผม
พี่เจมส์นะครับเตรียมรับมือกับเด็กๆยังไงบ้างเอ่ย
ก็จริงๆแล้วก็ไม่เคย
แป๊บนึงครับพี่เจมส์ก้มได้
ได้ครับ
จริงๆแล้วก็ไม่เคยแบบ train เด็กแบบจริงๆจังๆนะครับ ก็คิดว่าอยากจะให้เด็กเป็นเด็กอะฮะเพราะว่าผมว่าเวทีประกวดหลายๆเวทีบางทีเด็กดูไม่ค่อยเป็นเด็ก
ครับ
ก็คิดว่าอยากให้เวทีนี้เราให้เด็กเป็นธรรมชาติของเขาแล้วก็จะพยายามทำให้เขามีสมาธิแล้วก็ทำเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดไม่ต้องเลียนแบบใครอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เดบ้าง
ครับผม
ค่ะ
ก็อย่างที่พี่เจมส์บอกนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำให้น้องๆนะครับใน The Trainer ครั้งนี้เนี่ยเจอความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะครับอยากจะให้น้องๆเนี่ยไม่ใช่แบบว่าแบบอยากเป็นศิลปินคนนี้แล้วก็จะเป็นแบบตัวเขาเลยนะฮะเราก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำสิ่งที่เขารักเนี่ยทำให้ดีที่สุดครับ
พี่สมจิตไหมฮะ อาจารย์สมจิต
ครับผมมีลูกแล้วครับ
อาจารย์มีลูกแล้วด้วยครับ
ครับก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะผมมีลูกแล้วก็รู้สึกว่า ทุกคนมานี่ก็เหมือนลูกเรานะครับก็รู้สึกว่าจะ train นี่ง่ายหน่อยนะครับแต่จะเรื่องของการร้องเพลงนี่จะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องการเห็นก็คือเห็นความมีระเบียบวินัยของน้องๆเห็นความรับผิดชอบมีความอดทนนะครับมีความพยายามเนี่ยอยากเห็นตรงนี้ความเพียรพยายามของน้องๆครับก็อยากให้น้องเขามีความพยายามถึงที่สุดนะครับอย่ายอมแพ้กับอุปสรรคครับ
ทีนี้ครับผมว่ามาถึงไฮไลท์ที่สุดครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าไฮไลท์หรือหายนะนะ แจ็คครับ
มั่นใจไหมจะ train น้องๆให้ไปถึงฝันได้
ก็มั่นใจครับเพราะว่า เคยเป็นเด็กมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อพูดอย่างกับพวกฉันไม่เคยเป็นกันงั้นน่ะ
ไม่เคยเป็นแล้วก็แบบว่าผมลูกคนเดียวด้วยครับคือตอนแรกพ่อจะขอแม่อีกทีแต่แบบ แล้วตอนนี้ก็เลยคิดว่าแบบก็คืออยากจะมีเพื่อนหรือมีน้องอะไรเงี้ย
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเคยคุยกับ ครอบครัวของแจ็คแล้ว
เป็นยังไงครับ
คือหลังจากมีแจ็คแล้วเขาไม่ก็อยากมีอีกแล้ว
ผมก็เลยรู้สึกอยากจะมีเพื่อนมีหลานหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าโชคดีนะที่รายการเทรนเนอร์เขาติดต่อมาผมก็โอเคเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็เป็นคนไม่ได้เกลียดเด็กอะไรอยู่แล้วด้วยครับเพราะว่า
เด็กจะเกลียดเรามากกว่า
อันนี้ไม่แน่ใจครับก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้ครับผมขอบคุณครับ
จับตาดูเขาให้ดีครับคนนี้น่ากลัวน่ากลัว
พ่อแม่ก็ต้องจับตาดูให้ดี
ก็ฝาก The Trainer นะครับปี 3 แล้วนะครับก็อยากให้ทุกๆคนได้มีโอกาสนะครับ ได้ชมแล้วก็ให้โอกาสกับน้องๆที่จะเข้ารอบทั้งหมดรวมไปถึงพวกเราด้วยนะครับในการที่จะฝึกแล้วก็เทรนน้องๆให้ออกมาเป็นเด็กที่น่ารักและมากไปด้วยความสามารถ
ครับ
นะครับก็ต้องมาดูกันช่วยกันลุ้นหน่อย
ผมว่าปีนี้ได้ลุ้นเยอะแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละคนบุคลิกต่างกันหมดและที่สำคัญเที่ยวนี้ผู้ชายหมดเลยครับ น่าตื่นเต้นครับ
แล้วเด็กที่เชียงใหม่เป็นไงฮะ
อ๋อตอนนี้ก็ ซวยเลย
เดี๋ยวก็ต่อเลย
โอเค
ครับ